สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด 20 ตันนะฮะลูกค้าครับของยี่ห้อ KOMATSU มาให้นำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็น KOMATSU รุ่น PC 200 รุ่น 10 นะครับลูกค้าครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับนี่รุ่น 10 นะฮะเรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่นะลูกค้าครับรูปทรง body หน้าตรงหน้าตาของเขาเนี่ยก็จะเป็นโฉมใหม่ด้วยนะครับนี่มีการคาดดำคาดเทานะฮะดูหล่อดูดุดันนะฮะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะตัวนี้นะครับนี่ PC 200 รุ่น 10 ตัวใหม่นะครับตัวนี้นะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่กำลังตามหารถขุด 20 ตันที่เน้นความเป็นรุ่นใหม่นะฮะทำงานไวๆนะฮะคล่องๆเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับโหบอกได้เลยว่าตะกี้ผมลองขับมาแล้วนะฮะเร่งเครื่องกลางๆนะฮะขับเนี่ยโหนิ่มมากไวมากนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะรุ่นใหม่นะครับบุ้งกีสวยๆนะครับตัวนี้นะครับตะขอยกน้ำหนักก็แน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยตามสายรถขุดของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ไม่หนำซ้ำตัวนี้นะฮะถ้าเกิดท่านในตาดีนะฮะเขามีตัวเล็บนะฮะบุ้งกีนะครับที่เป็นปากแบนเนี่ยติดมาให้ด้วยนะครับเป็นสำรองนะลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยเป็นปากแหลมใช่ไหมฮะเอาไว้ขุดดินแข็งๆนะแต่ถ้าเกิดท่านในที่มีแบบตักปูนหรือว่าปรับพื้นปรับ slope เนี่ยนะฮะตัวนี้มีใบเรียบติดมาให้ด้วยนะครับโอ้โหนะฮะของแถมเขานะฮะติดมาให้ครบเลยไม่กักนะฮะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ด้านข้างแน่นอนช่องเก็บของมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับนี่ boom arm สวยๆนะรอยร้อยดำไม่มีนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันหน่อยนะฮะไปดูเครื่องยนต์กันนะครับชึบชึบชึบนี่นะฮะสภาพด้านบนนะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับหลังคานะครับแห้งๆนะสายเสริงไม่มีจุดรั่วซึมนะตัวนี้นะครับนี่มอเตอร์สวิงแพ control แห้งทุกจุดนะครับตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเปิดฝาเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับเปิดฝาขึ้นมานะฮะก็เจอเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะและก็รหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้นะเขาจะใช้งานเป็นเครื่อง KOMATSU นะฮะ 6D107 นั่นเองนะครับตัวนี้นะจะเป็นเครื่องมาตรฐานเลยของตัว PC 200 รุ่น 10 คันนี้นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆกันนะครับลูกค้าครับ แห้งๆนะครับบอกเลยนะจุดรั่วซึมของคันนี้เนี่ยไม่มีนะครับลูกค้าครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะครับการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขานะลูกค้าครับก็ทำงานได้นิ่มนะฮะแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะนี่นะฮะสวยๆแห้งๆนะครับ ลงไปด้านล่างกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเปิดในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกให้ดูนะครับนี่ด้านข้าง PC 200 ตีตาแบบนี้เลยนะครับนี่ปั๊มไฮดรอลิกนะครับสวยๆ แห้งๆนะฮะตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมนี่ไม่ต้องห่วงเลยไม่มีนะครับตัวนี้นะครับ แห้งกริบนะฮะนี่ด้านหลังมีโลโก้ KOMATSU แบบนี้แล้วก็มีหนำซ้ำมีกล้องหลังติดมาให้เรียบร้อยเลย safety จัดเต็มนะครับตัวนี้นะครับหล่อมากนะฮะรูปทรงใหม่บึกบึนนะฮะแข็งแรงทนทานนะฮะโอเคเปิดฝาหม้อน้ำกันนะครับผม เปิดมาเจอกับแผงหม้อน้ำแบบนี้เลยนะครับแผงหม้อน้ำนะฮะหม้อแบตเตอรี่กรองอากาศอยู่ฝั่งนี้หมดเลยเวลาจะ service เนี่ยก็เปิดฝั่งนี้ service ได้เลยนะแต่แค่ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่นะลูกค้าครับเขาจะมีสวิตช์เปิดปิดแบตเตอรี่ติดมาให้ด้วยนะครับกันแบตรั่วไหลเวลาหยุดหน้างานยาวๆนะก็สามารถตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตัวสลับ control มีติดมาให้เรียบร้อยนะครับนี่ตามสไตล์รุ่นใหม่นะครับเผื่อหน้างานมีคนขับหลายคนนะก็สามารถมาสลับ control ตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งไล่สายที่ตัวหัวเก๋งแบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับนี่รุ่นเก่าเนี่ยไปนั่งไล่สายหัวเก๋งนะเสียเวลาเป็นชั่วโมงนะแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยหมุนวาล์วแป๊บเดียวสามารถใช้งานต่อได้เลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับอ่ะเข้าไปภายในกันบ้างนะครับนี่ภายในนะครับก็แบบนี้เลยนะครับเบาะก็จะตีโลโก้ KOMATSU แบบนี้เลยสวยๆนะฮะอ่ะขึ้นไปนั่งก่อนนะครับ เชฟนะฮะนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้กล้องหลังชัดแจ๋วหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามดูง่ายมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวมาขับ test ปั๊มกับตัวเดินกันนะครับ นี่นะครับนี่ลองรอบต่ำให้ดูนะครับ กดตัวลอยได้นิ่มๆนะฮะสบายๆชิวๆเลยนะตัวนี้นะครับนี่รอบต่ำสุดนะครับลูกค้าครับนี่กดตัวนิ่มๆนะฮะ control ใช้งานได้ครบดีปกตินะครับ นี่อย่างที่ได้บอกไปด้านล่างนะตัวนี้นะครับถ้าหาตัวแบบรุ่นใหม่ๆทำงานไวๆคล่องๆขับมันๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับนิ่มมากไวมากนะครับแล้วก็ตัวเดินนะฮะเดี๋ยวลองให้ดูนะเดินหน้า ถอยหลังนะครับ บิดตัวฝั่งซ้ายทีละข้างนะครับ นี่นะฮะบิดตัวฝั่งซ้ายนะครับนี่ก็บิดตัวสู้แรงได้ดีปกติเลยตัวนี้นะครับอันนี้รอบต่ำนะลูกค้าครับก็กดตัวปั๊มนะฮะกดตัวลอยได้สบายๆตัวเดินเดินบิดตัวไปมาซ้ายขวาได้สบายๆชิวๆเลยก็เรียกได้ว่าพร้อมลุยนะฮะทั้งตัวปั๊มแล้วก็ตัวเดินของเจ้าตัวนี้เลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมพารีวิวนะฮะพาลองขับ test นะครับเบื้องต้นนะของเจ้าตัว KOMATSU PC 200รุ่น 10 คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีเลยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะปั๊มเครื่องนะฮะของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะและก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็อยู่แค่ช่วงล้านปลายๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะเกี่ยวกับตัว KOMATSU PC 210 ตัวใหม่แบบนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามาสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ